แอบส่องบ่าวสาวป้ายแดงในทริปดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์ใน LA หวานเวอร์ หลังควงแขนเข้าสู่ประตูวิวาห์ไปแบบหวานชื่นและสุดโรแมนติก เจ้าบ่าวเจ้าสาวมือใหม่ ฮยอนบินและซนเยจิน ก็ได้เดินทางไปยังลอสแองเจลิสเพื่อดื่มน้ำผึ้งพระจันทร์และขึ้นชื่อเป็นคู่รักซุปตาร์ระดับท็อปของเอเชียไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรก็เป็นที่จับจ้องเสมอ ล่าสุดก็มีภาพของฮยอนบินและซนเยจินที่ถ่ายบนถนนในสหรัฐถูกเปิดเผยในภาพทั้งคู่สวมชุดกีฬาสบายๆขณะเดินจูงมือกันบนถนนรวมไปถึงภาพที่ทั้งคู่แวะเติมพลังรับประทานอาหารร้านดังของ LA แบบสุดชื่นมื่น เล่นเอาแฟนๆต่างดีใจที่เห็นทั้งคู่มีช่วงเวลาที่มีความสุขระหว่างฮันนีมูน